กฎแห่งกรรม เรื่อง ปรัชญาชีวิต อารมณ์ในความฝัน ธรรมะโดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ ชีวิตของมนุษย์เรามีสองระดับ นั่นก็คือระดับแรกความเป็นอยู่ของร่างกาย สูงขึ้นระดับหนึ่งได้แก่ความเป็นอยู่แห่งผลงานที่ได้กระทำเอาไว้ ชีวิตระดับแรกนี้คือความเป็นอยู่ของร่างกาย มีอันเดียวหาอะไรมาแทนอีกไม่ได้ และมีเวลาอยู่น้อยที่สุดประเดี๋ยวเดียวก็ถึงวาระสุดท้ายที่จะต้องจากโลกนี้ไป สู่สภาพเดิม เมื่อเรามาจากที่ไหนก็ไปที่นั่น มาอย่างไรเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้น ด้วยเหตุดังนี้ ผู้เห็นคุณของชีวิตนี้ จึงได้พยายามพัฒนาชีวิตให้เป็นชีวิตชั้นสูงขึ้นไป ชีวิตชั้นสูง เป็นชีวิตที่หาค่าไม่ได้ ได้แก่ความดำรงอยู่ของผลงานที่กระทำเอาไว้แล้ว ตามพุทธภาษิตที่ว่า ผลงานที่ได้ปฏิบัติด้วยวิชาและคุณธรรม เป็นชีวิตระดับสูงของคนที่มิอาจจะประเมินค่าได้ การจะเป็นคนดีที่แท้จริงเกิดจากชีวิตระดับสูงนี้ เพราะชีวิตระดับต่ำนั้นนอกจากคนโดยทั่วไปแล้ว แม้แต่สัตว์ทั้งหลายก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น การช่วยตนเองไม่ใช่การปฏิบัติงานของตน มีภาษิตจากพุทธศาสนาฝ่ายมหายานกล่าวไว้ว่า คนช่วยตนเองไม่ได้ เป็นคนเลวที่สุด คนช่วยตัวเองได้ไม่ใช่คนเลว แต่ก็ไม่ใช่คนดี เป็นคนธรรมดา คนที่ช่วยคนอื่นได้เป็นคนดีธรรมดา คนที่ช่วยส่วนรวมได้เป็นคนดีที่สุด ฉะนั้นถ้าถามว่าคนเราจะเริ่มเป็นคนได้เมื่อไหร่ ตอบว่าเมื่อได้ช่วยคนที่ควรช่วยได้ และเป็นคนประเสริฐ เมื่อช่วยส่วนรวมได้ นี่เป็นปรัชญาเรื่องของชีวิต เพราะว่ามนุษย์เราจำนวนไม่น้อย เห็นจะกว่าร้อยละแปดสิบ ที่มีความเข้าใจว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อช่วยตนเองเท่านั้น การรู้จักช่วยตนเองไม่ใช่เรื่องของคนเท่านั้น ก็บอกแล้วว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย มันก็ช่วยตัวมันได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น จึงมีปรัชญาที่ว่า การศึกษาคือการเตรียมชีวิต เพราะการศึกษาของเรานั้นเป็นการสร้างสิ่งที่ต้องการ เป็นการสร้างหลักและวิธีการช่วยตัวเรา เพื่อจะได้ไปช่วยคนส่วนรวมในโอกาสต่อๆไป ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงควรจะพอใจ ที่จะได้พบกับชีวิตระดับสูงด้วยการทำผลงานให้เกิดขึ้น และดำรงอยู่ต่อไป การสร้างชีวิตระดับสูงเป็นชีวิตที่มีคุณค่ายิ่งนัก ต้องอาศัยชีวิตระดับแรกคือร่างกายเป็นต้นทุน อาศัยคุณธรรมสามประการเป็นวิธีการ วิธีการที่จะทำให้ร่างกายของเรา ให้มีประสิทธิภาพสร้างกำลังงานสร้างกำลังกายให้เกิดประโยชน์ต่อคนอื่นต่อส่วนรวมได้นั้นก็มีคุณธรรมสามประการอีกคือ ปัญญาความบริสุทธิ์ใจ และความกรุณา ร่างกายของคนที่มีปัญญามีความบริสุทธิ์ใจมีความกรุณา จะสามารถประกอบกรรมดีทั้งหลายให้เกิดประโยชน์แก่คนและส่วนรวมได้ นี่คือทางดำเนินชีวิตของ เราชาวพุทธโดยทั่วๆไป ร่างกายของเรา ถ้าไม่ใช้ด้วยปัญญาไม่ถูกใช้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ถูกใช้ด้วยความกรุณาแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่มีคุณค่าอะไรเลย เมื่อได้ละร่างกายสังขารไปแล้ว เหมือนอารมณ์ในความฝัน บางคนเมื่อละจากโลกนี้ไปในวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่มีใครนึกถึงแล้ว เพราะนึกถึงก็มีน้อยเต็มทีหรือเมื่อจากไปเดือนนี้เดือนหน้าก็ไม่มีใครนึกถึง หรือเมื่อจากไปปีนี้ปีหน้าก็ไม่มีใครนึกถึงแล้ว เพราะว่าร่างกายเขาเหมือนอารมณ์ในความฝัน อารมณ์ในความฝันปรากฏได้เมื่อกำลังฝันเท่านั้น แต่พอหยุดฝันก็ไม่มีอะไรเหลือ ความฝันฝันกันได้ทุกคนอย่างเช่นว่าฝันว่าได้เงินได้ทองฝันว่าเป็นใหญ่เป็นโตฝันว่าสุขสบายอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอตื่นจากหลับขึ้น หลังจากการเลิกฝัน ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงไม่มีอะไรเลยในความฝันที่เหลืออยู่ ฝันว่าได้เงินก็ไม่ได้สักบาทฝันว่าเป็นใหญ่เป็นโต ฝันว่าเป็นใหญ่เป็นโตก็เป็นคนเมื่อวานนี้ ที่นอนอยู่บนเตียงนี้เอง ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย เพราะฉะนั้น อย่าเป็นคนในความฝัน จงเป็นคนในความเป็นจริง คือเป็นคนที่มีผลงานนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงจากโลกนี้ไป ตั้งสองพันกว่าปีแล้ว แต่พระพุทธองค์ก็เหมือนยังมีพระชนชีพอยู่ เพราะผลงานที่ทรงสร้างไว้ยังเป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกมากมายยิ่งนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านเมืองของชาวพุทธอย่างพวกเรา ได้รับประโยชน์จากพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้มากมาย เพราะฉะนั้น จงแสวงหาปัญญา แสวงหาความบริสุทธิ์ใจ สร้างความกรุณา เพื่อจะได้ปฏิรูปร่างกายที่ทำเพื่อตนเท่านั้น ให้เป็นร่างกายที่ทำเพื่อคนอื่น และเพื่อส่วนรวมต่อไปด้วยกันเถิด พวกเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ดีที่สุดประเสริฐที่สุดอยู่แล้ว ในที่นี้มีโอกาสที่งดงามอย่างยิ่ง เพราะกำลังช่วยคนที่รอคอยความช่วยเหลือ นั่นก็คือเด็กๆที่น่าสงสารน่าห่วงใยของพวกเรา เด็กของพวกเราเหมือนต้นไม้ที่เล็กๆปลูกในกระถาง มันก็ขึ้นในกระถางนั่นแหละ ปลูกบนดินมันก็ขึ้นบนดินนั่นแหละ ปลูกบนบ้านมันก็ขึ้นบนบ้านได้ เด็กของเราก็เป็นเช่นนั้น ปลูกความสำนึกอย่างใดเขาก็จะสำนึกได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นงานสำคัญโดยเฉพาะผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จึงอยู่ที่ว่าการสร้างความสำนึกให้แก่เด็กๆเมื่อสร้างความสำนึกให้เขาสำเร็จแล้ว วิชาการก็จะหลั่งไหลมาโดยอัตโนมัติ เด็กที่เรียนดีไม่ใช่เพราะปัญญาดี ปัญญาคนนั้นเท่ากัน ไม่มีใครชั่วดีมากกว่ากันมากมายนัก มันเหมือนกันทั้งนั้น แต่บางคนเรียนได้ดีเพราะความสำนึกช่วยเขาได้น้อย บางคนเรียนไม่ได้เลย เพราะเขาไม่มีโอกาสใช้ความสำนึกในเรื่องที่เขาต้องการให้สำนึกได้เลย จึงขอฝากไว้ด้วยว่า พยายามสร้างชีวิตระดับสูงคือการดำรงอยู่ของผลงาน เพื่อคนเพื่อส่วนรวมจากร่างกายของเรานี้โดยคุณธรรม นั่นก็คือปัญญาความบริสุทธิ์ใจและความกรุณานั่นแหละ เราได้เอาหลักการนี้มาจากความสำเร็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงมีชีวิตสูงค่าที่สุดจนประเมินกับอะไรไม่ได้ เพราะด้วยพระปัญญาเพราะด้วยความบริสุทธิ์และเพราะด้วยความกรุณานั่นเอง ปัญญาความรอบรู้เรื่องชีวิตมนุษย์ การรอบรู้เรื่องอื่นซึ่งไม่เกี่ยวแก่ชีวิตเราไม่เรียกว่าปัญญา ความรู้ที่เป็นปัญญาคือ รู้ความเจริญรู้ความเสื่อมรู้ความดี รู้ความชั่ว รู้ความได้รู้ความเสีย ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว รวมอยู่ในหลักที่ว่า รู้มายากับรู้สัจธรรม ในชีวิตของมนุษย์เรามีอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือมายาอีกเรื่องหนึ่งคือสัจธรรม เรื่องของมายาก็คือสิ่งที่ล่อลวง สัจธรรมก็คือสิ่งที่เป็นความจริง อะไรเป็นความจริงอันนั้นเป็นสัจธรรม อะไรหลอกลวงตัวตนของเราอันนั้นเป็นมายา เพราะฉะนั้นการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือระดับสูงนั้น จะให้เป็นอุดมมงคลแก่ชาติบ้านเมืองก็ต่อเมื่อ ผู้ที่ได้ศึกษารู้จักมายาและสัจธรรมในชีวิต ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ความหมายว่าการศึกษาอุดม จะเกิดขึ้นได้อย่างไร อุดมแปลว่าประเสริฐสุด ประเสริฐแปลว่าหาทิฏฐิมิได้ คือดีทุกอย่าง ใช้ได้ทุกอย่าง ปัญญาที่จะเจริญได้จริงต้องรู้จักมายาและรู้จักสัจธรรม มายาชีวิตของเราก็คือลาภยศสรรเสริญสุขนั่นเอง เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็มาเอาความแน่นอนไม่ได้ เรื่องของลาภยศสรรเสริญสุข เหมือนของใช้ในโรงแรม คนเดินทางไกลไปเข้าพักโรงแรม ถ้าค่าเช่าโรงแรมนั้นสูงๆก็จะได้ใช้ของดีๆถ้าเสียค่าเช่าต่ำค่าเช่าถูก ก็ได้ใช้ของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งเขาว่ากันว่าเดี๋ยวนี้โรงแรมคืนหนึ่งค่าเช่าถึงสามหมื่นก็มี จะใช้ของดีของไม่ดีอย่างไรก็ตาม เมื่อหมดกำหนดเวลาเช่าแล้วก็ต้องออกไปเช่นกัน คนใหม่ก็มาเช่าต่อไป เพราะฉะนั้น เราเข้าโรงแรม มีอะไรไปบ้างตอนออกก็ต้องมีได้เท่านั้นเอาของโรงแรมติดตัวไปด้วยไม่ได้ผิดกฎหมายก็ต้องถูกจับ ของเหล่านั้นเอาไว้ทำไม เอาไว้ให้คนที่จะมาเช่าต่อนั้นมีสิทธิ์ได้ใช้ของนั้นต่อไป สิทธิของเราใช้เวลาอยู่ในโรงแรมในเวลาที่เช่าเท่านั้นเอง โลกใบนี้เปรียบเสมือนโรงแรม เราได้เดินทางมาพัก ทำงานมากทำงานดี เหมือนเราเสียค่าเช่าที่สูง ก็ได้ใช้ของดีๆ ลาภยศสรรเสริญสุขมันก็มีมามากเงินเดือนก็สูงเกียรติยศชื่อเสียงก็มาก ถ้าเราทำงานน้อยลาภยศสรรเสริญสุขก็น้อย แต่จะน้อยจะมากขนาดไหนก็ตาม เมื่อต้องออกจากโรงแรมโดยหมดเวลา ก็คือหมดลมหายใจของเราไปแล้ว พ้นจากโรงแรมไปแล้วไปสู่ที่เดิมของเราสิ่งต่างๆเอาไปด้วยไม่ได้ใครเขามาทำงานต่อไปเขาก็ได้ใช้ต่อไป ถ้ารู้ได้อย่างเช่นนี้แสดงว่ารู้จักมายา อย่าหลงกลลาภยศสรรเสริญสุขเขาให้เราใช้ตามค่าเช่าของเรา สำคัญอยู่ที่ไม่ยอมเพิ่มค่าเช่าแต่จะเอาของใช้เพิ่มอันนี้ไม่ดีแน่ๆไม่ได้ความเป็นธรรมสัจธรรมความจริงนั้นมีห้าอย่างคือความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากกันและความมีกรรมเป็นของตัวตน ทุกชีวิตกำลังแก่กำลังเจ็บกำลังที่จะต้องจากไป กำลังที่จะต้องพลัดพรากจากกันและกำลังมีกรรมเป็นของตัวตนเอง เวลาที่ผ่านไปมากเท่าใด เราทั้งหลายก็ใกล้ที่จะตายจากกันไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงเตือนตนเองของเราให้สำนึกความจริงที่ว่า เรากำลังแก่เรากำลังเจ็บ เรากำลังจะตาย กำลังจะพลัดพรากจากกัน และกำลังมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทราบได้อย่างนี้ชีวิตนี้จึงจะสุขสงบเยือกเย็นราบรื่น มีกำลังวังชาที่จะทำงานต่อสู้กับเหตุการณ์ทุกอย่างได้ทั้งหมดในภายภาคหน้า สาธุชนทั้งหลายเราเจอกันเพื่อที่จะต้องจากกันเราได้พบกันเพื่อรอเวลาที่จะพลัดพรากจากกัน เราได้เพื่อรอเวลาที่จะต้องเสีย เรามีเพื่อรอเวลาที่จะต้องหมด เพราะฉะนั้นตัวเราเกิดมาเพื่อเวลาที่จะต้องจากกันไป อันความตายนั้นไม่มีเครื่องหมายบ่งบอกอย่างชัดเจน ท่านทั้งหลาย คงจะได้ยินเพื่อนๆเจอกันเมื่อเช้า ถึงตอนเย็นก็ได้จากกันไปแล้ว เพราะความจริงมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดพิสดารอะไรเลย ด้วยเหตุดังนี้ อะไรที่เราควรจะทำก็จงทำเถิดทำเดี๋ยวนี้ทำวันนี้ วันของเราคือวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ของเรา เดือนของเราปีของเราคือเดือนนี้ปีนี้ เราเจอกันและไม่แน่ว่าจะเจอกันอีกเมื่อไหร่คิดไว้ว่าคิดแล้วมันพร้อมที่จะสู้กับสัจธรรมอันนี้แน่ๆ คนที่ไม่กลัวความตายมันตายยากนะไม่ค่อยตายง่ายๆ คือใจมันสู้ไง มันพร้อมอยู่เสมอ แต่ถ้าคนที่กลัวในสิ่งที่จะต้องตาย บางทีมันตายเอาง่ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้น รู้สัจธรรมรู้มายาอย่างนี้แล้วก็จงทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ ทำงานเพื่องานจะได้ไม่มีปัญหา ไม่ว่างานประเภทไหน ทำงานเพื่อความถูกต้อง จะไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาเกิดขึ้นเพราะทำงานเพื่ออย่างอื่น ไม่ใช่เพื่อให้งานนั้นสำเร็จเสร็จสิ้นไปเท่านั้น ทำงานทำความถูกต้องได้ชื่อว่ามีความบริสุทธิ์ใจต่องานนั้น ทำงานตามความถูกต้องไม่ใช่ทำงานตามความถูกใจของตัวตนเองเท่านั้น ความถูกของคนมันมีสองอย่างคือ ถูกต้องและถูกใจ ใครใช้ความถูกต้องก็สบายใจ ใครใช้ความถูกใจก็ลำบากหน่อย ความอึดอัดความวุ่นวายในส่วนตัวก็ดีในหมู่คณะก็ดี มันจะเกิดจากนิยมความถูกใจเป็นหลัก ถ้านิยมความถูกต้องแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความถูกต้องเอาอะไรมาวัด เอาสิ่งห้าประการมาวัดคือตำแหน่งหน้าที่ ระเบียบแบบแผน คุณธรรม เหตุผล และข้อเท็จจริง จงให้สิ่งทั้งห้านี้เป็นเครื่องวัดความถูกต้อง มีแพทย์แผนปัจจุบันเขาวัดไข้ด้วยปรอท เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง เอาตามรายงานของปรอทว่าไข้มากไข้น้อย จะเป็นหมออาวุโสหรือหมอฝึกหัดที่ไหนก็ตาม จะไม่ใช้ความชำนาญหรือประสบการณ์ของตนเองเป็นเครื่องวัดไข้เลย การทำสิ่งใดตามตำแหน่งหน้าที่ มันก็ถูกแล้ว ไม่มีหน้าที่ทำสิ่งนั้นอาจจะไม่ถูกต้อง ตำแหน่งที่ทำอย่างนั้นไม่ได้มันอาจไม่ถูกทำตามระเบียบแบบแผนที่กำหนดได้ให้ทำ มันถูกต้องนะ คุณธรรมของการทำงานมีหลักอยู่ว่าความรับผิดชอบ ความซื่อตรง ความจริงใจ และความสามัคคีปรองดอง การทำงานด้วยคุณธรรมสี่ประการนี้ สบายที่สุดไม่มีปัญหา จะทำอะไรเอาเหตุผลมาวัดกัน ถ้าเป็นไปตามเหตุผลใช้ได้ เอาข้อเท็จจริงมาวัด เหตุผลกับข้อเท็จจริงนั้น ขอเสนอว่า เหตุผลคือสิ่งที่ควรจะเป็น ข้อเท็จจริงคือสิ่งที่กำลังเป็น เหตุผลใช้ในเบื้องต้นของการทำงาน แต่ในขณะที่เรากำลังทำงาน เราต้องใช้ข้อเท็จจริงว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ความบริสุทธิ์ใจในการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นก็คือความถูกต้อง อย่าถือเอาอารมณ์ของเรา มันอาจจะเป็นปัญหาได้ ประการสุดท้ายต้องมีความกรุณา คือความสงสารเห็นอกเห็นใจผู้อื่นบ้าง เรากับเขาต้องอยู่ด้วยกัน เราจะอยู่ได้เพราะเขาอยู่ด้วย เขาจะอยู่ได้เพราะเราสบายด้วย เราสบายได้เพราะเขาสบายด้วย เพราะฉะนั้น มีเราต้องมีเขา จะมีแต่เราไม่มีเขาไม่ได้ ทุกวันนี้มีโรคภัยไข้เจ็บชนิดหนึ่ง นั่นก็คือโรคเบื่อ เบื่อบ้าน เบื่อที่ทำงาน เบื่อโรงเรียน แม้แต่บางคนก็เบื่อวัด เบื่อวาก็มีเหมือนกัน โรคเบื่อเกิดจากอะไร เกิดจากภายในจิตใจ การให้เกียรติการให้อภัยกัน ไม่เพียงพอ โรคเบื่อนี้ร้ายกาจกว่าโรคมะเร็ง เพราะพอใครเป็นโรคเบื่อนี้ขึ้นมา บ้านนั้นทั้งบ้านก็จะเซ็งกันทั้งบ้าน แทบจะอยู่บ้านไม่ได้ คนที่บ้านก็ไม่สบายใจ คนที่ออกไปนอกบ้านก็ไม่สบายใจ มันเป็นมะเร็งแท้ๆ แก้ได้ง่ายๆไม่ยากเลย แก้ด้วยวิธีการเอาอกเอาใจของเรามาเปรียบเทียบกันดู ให้เกียรติให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้ความเห็นอกเห็นใจในระหว่างกันและกันนั่นแหละ การใช้ชีวิตเช่นนี้ จึงมีคุณค่ามากมาย เมื่อจากไปแล้วอยู่ที่ไหนใครก็คิดถึง บุคคลดีใช้ชีวิตที่มีค่าอย่างนี้ไปไหนก็สะดวกสบาย อยู่ที่ไหนก็สบาย ทำอะไรก็สำเร็จเรียบร้อยทุกประการนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ